เปิดงานแรกนะครับเช้านี้ งานนี้ผมเห็นแต่เมื่อวานแล้ว ว่าปั๊มเนี้ย มีงานอเมซอนนะครับ ตรงวิภาวดีตรงก่อนเข้าแจ้งวัฒนะ มีงานอยู่นะครับ ก็เลยกดตอนนี้อยู่ลาดปลาเค้า เดี๋ยวไปรับ พยายามจะรับอยู่ให้ให้ได้อยู่ในโซน นะครับของ AirAsiaFood เนี่ย พยายามรับให้อยู่ในโซนนะครับ คนเก่าเขาบอกมานะครับ เอ ไอ จะได้จำ แล้วงานส่วนมากจะเด้งเราก่อนนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยแนะนำให้โทรหาร้านด้วยนะครับ เพราะว่าบางร้านเนี่ยออเดอร์ AirAsia มาไม่เยอะก็ โทรศัพท์ไม่ค่อยเตือนนะครับ โทรก่อนจะดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปรับงานก่อนนะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ได้เจ็ดงานแล้ว เดี๋ยวเรามานั่งดูเดี๋ยวว่าจะเอาอะไร มีแต่งานอะไรมาก็ไม่รู้ ไกลๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอคัดงานแถวนี้ก่อน เงินเข้ามาแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาท สตางค์ก็เข้า งานมันเด้งแปลกๆ ก็ พยายาม ดูดีๆนะครับ เงียบนะอยู่ดีๆก็เงียบ อยู่ดีๆก็เงียบไปเลย นะครับ เดี๋ยว ไม่ค่อยได้พ่วงเท่าไหร่ ได้พ่วงแค่ เมื่อเช้าอันเดียวเอง เห็นปะ มันไกล ยิบซ้ำ อ่ะเพลินจิตมาอีกอะ เนี่ยพอดีเปิดหน้าอื่นปุ๊บมันหลุด งานที่เราต้องการ เนี่ยเซ็นทรัลพระรามเก้า ไปไม่ถึงเลย โอเคเดี๋ยวผมนั่งคัดงานก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะรับงานนะครับ เอาเป็นติดเตี๋ยวก่อนนะครับ กดยืนยันรับงานนะครับ แล้วผมก็เลือก งานถัดไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราได้ติดเตี๋ยวมาเสร็จนะครับ เราก็กดมาที่ดำเนินการนะครับ เลื่อนไปทางอ่าเรียบร้อยว่ากำลังจะไปรับ มีอย่างหนึ่งรอให้ติดเตี๋ยวขึ้นมาอีกงานหนึ่ง หรือ ผมกำลังชั่งใจว่าผมจะกดผัดไทยอองลีไหม ประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบสาม เพราะว่ามันอยู่ มันอยู่ใกล้เคียงกับตรงนี้ ประชาอุทิศ และอันนี้น่าจะเป็นคอนโดแน่นอนดูแล้ว อ่า นะครับ มันก็ได้อยู่โซนตัวของประชาราษฎร์บำเพ็ญถูกไหม เรากำลังคิดว่าเราก็กดตัวของผัดไทยอองลีไป เสนาไส้ไก่ เนี่ย ผัดไทยอองลีไปนะครับ สองงานแล้ว โอเค ไปรับงานดีกว่า อองลีเนี่ย เดี๋ยวเราไปถึงติดเตี๋ยวแล้วค่อยโทรถามเขานะครับ คือจะเป็นงานแรกเนี่ยมันเนี่ยขึ้นห้าง ภูผูกมัทฉะ ห้าห้าสี่สาม นะครับ แอร์เอเชียฟู้ดโทรมาร้านนี้งงๆ ออเดอร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็พอปริมาณของคนขับนั่นแหละ คนขับก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ กูกูมัทฉะ ออเดอร์ แอร์เอเชียครับ ห้าห้าสี่สาม ยืนรอ วันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เรื่อยๆ พยายามคุมโซนไม่ ไม่ ไม่ต้องแบบไปนอกโซนเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะได้ไม่ มันจะได้จำร้าน แล้วเราก็ได้จำร้านได้ด้วยนะครับ ยิ่งไปนอกโซนมันจำไม่ได้ มันก็เดินหาลำบากงงไปใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมรองานก่อนนะครับ นี่ครับ จะโยนงานทำไมล่ะครับ ก็รับทีละสองงาน ลอรี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ จะโยนงานทำเพื่อ เดี๋ยวก็โดนแบนนะครับ ก็ได้สองงานนะครับ สองงานบวกกันก็เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบสี่ โอ้ สบายสบาย เดี๋ยวไปบอกร้านก่อน <coughs> สวัสดีครับ <coughs> สองครับผม <coughs> ครับผมศูนย์หกแปดศูนย์หกศูนย์แปด
ได้ค่ะ
บราวนี่
ศูนย์หกศูนย์หกศูนย์แปดแล้วก็
แล้วก็สามสี่เจ็ดเก้าครับ
สามสี่เจ็ดเก้าสักครู่นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับ ตกเย็นแล้วนะครับ วันนี้มาสรุปยอดกันดีกว่า วันนี้ AirAsiaFood วันที่สอง นะครับ วิ่งเหมือนเดิม ผมก็จะไม่ได้วิ่งไปโซนนอกเท่าไหร่ เมื่อวาน เท่าไหร่เมื่อวานยี่สิบสี่ป่ะ วันนี้ สี่สิบห้า ประมาณยี่สิบรอบอัพอะวันนี้นะครับ มันดูไม่ได้อะ ฝ่ามาอยู่ในซอยที่ไม่ค่อยมีคนเลยนะ มากันเต็มเลยนะครับ ก็ยอดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ วิ่งตั้งแต่ เก้าโมงแล้วกัน อ่ะ เปิดตัวประมาณ แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมง นะครับ ก็พยายามวิ่งอยู่ในโซน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมวิ่งตรงไหนบ้าง นะครับ มาดูไทม์ไลน์กันนะครับ สดๆเลย นะครับ ไทม์ไลน์วันนี้ แต่ว่ามันก็จะหลุดไปในเมืองนิดนึง ช่วงประมาณจะสัก สิบโมง สิบเอ็ดโมง นะครับ แต่ว่า ผมก็พยายามที่จะแบบ ดึง ดึงตัวเอง ดึงตัวเองออกมาเพื่อให้มันอยู่ในโซนนี้ โซนเดิมที่ผมวิ่งก็คือโซนแถบนี้แหละ นะครับ แต่ก็หลุดหลุดไปก็พยายามกด งานถอยกลับมานะครับ ก็พูดง่ายๆว่า พอกดงานแรกเสร็จใช่ปะถ้าเรามีงานสองเห็นเด้งขึ้นมา ร้านคุ้นทางที่เราไปด้วยก็กด นะครับ มันก็จะได้เป็นเป็นไปในทางเดียวกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ก็ถือว่าได้อยู่นะ วิ่งไปวิ่งมามีความรู้สึกว่า เออ แอร์เอเชียมันก็คือมันก็เป็นรถฐานลูกค้าอีกแบบหนึ่ง นะครับ ลูกค้าสั่งซ้ำเยอะ สั่งแบบ ขนมราคาถูกเงี้ยก็จะสั่งสั่งสั่งวนสั่งนั่นแหละ นะครับ บางคนบอกว่าแต้มเยอะเขาก็ใช้แต้มนะครับ เลขไมล์เขาสะสมมาเยอะนะครับ โอเค วันนี้เฮียตีก็วิ่งให้ดู เหมือนเดิม แอร์เอเชียนะครับ วิ่งประมาณนี้แหละ อยู่โซนไหนก็คุมโซนนั้นนะครับ เพราะว่าแอร์เอเชียเป็นการกดงานแย่งกัน ไม่ได้ต้องมานั่งกดงาน auto ไม่รับงาน auto นะครับ ก็กดงานแย่งกัน ไม่มีการโยนงานแน่นอน วิ่งจริงทุกงานนะครับ บางทีจังหวะร้านเดียวกันได้สองออเดอร์ก็ ไปด้วยกัน แค่นั้นเองนะครับ แต่วิ่งจริงทุกงานไม่มีโยน งานแน่นอน ไม่มีการเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานนะครับ วิ่งจริงๆนะครับ น้ำมันวันหนึ่งก็ประมาณร้อยหนึ่งแหละ เฉลี่ยแล้วนะครับ วันหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งไกลมาก คุมโซนเอานะครับ โอเค วันนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง เอมินทีวี ให้ด้วยนะครับ ผมเฮียตี๋ก็จะมาวิ่งให้ดูเป็นประจำนะครับ โอเค สาระดีๆแบบนี้หาได้ที่ช่องนี้เท่านั้นนะครับ วิ่งเร็วๆ ให้ดูกันแบบ หน้าจอเห็นๆเลยนะครับ จะได้รู้ว่ากดงานยังไง มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ